อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ เราได้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่เราจะร่วมกันอ่านพระคัมภีร์ในเวลาเช้าของทุกๆวัน และร่วมกันอธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์ และอ่านเป่าคำป่าวประกาศพระวจนะของพระเจ้า ขอให้พวกเราตั้งใจฟังนะคะ ยอห์นบทที่1 ข้อ 4 ถึงข้อ 5 พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิต และชีวิตก็เป็นความสว่างของมนุษย์ ความสว่างส่องเข้ามาในความมืด และความมืดไม่อาจเอาชนะความสว่างได้ ฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 3 ท่านทั้งหลายจงคิดถึงพระองค์ผู้ทรงยอมทนต่อการคัดค้านของคนบาป เพื่อจะไม่อ่อนล้าและไม่ท้อใจ อาเมน ให้เรามาฟังคำป่าวประกาศของพระเจ้านะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำข้าพระองค์ พระบิดาเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้มาสั่งสอนข้าพเจ้า องค์ที่ปรึกษาคือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงสอนสิ่งทั้งปวงแก่ข้าพเจ้า และจะให้ข้าพเจ้าระลึกถึงทุกสิ่งที่พระเยซูได้ทรงกล่าวไว้ พระวิญญาณแห่งความจริงจะทรงนำข้าพระองค์ไปสู่ความจริงทั้งมวล พระองค์จะไม่ตรัสโดยลำพังพระองค์เอง แต่จะตรัสทุกสิ่งที่ทรงได้ยิน พระองค์จะทรงแจ้งแก่ข้าพระองค์ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยข้าพระองค์เพื่อให้รู้ว่าควรจะอธิษฐานอย่างไร ขอทรงสอนให้ข้าพระองค์ทำตามพระทัยของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ขอพระวิญญาณประเสริฐของพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ไปตามวิถีอันราบเรียบ พระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำข้าพระองค์ เพราะว่าข้าพระองค์เป็นบุตรของพระเจ้า อาเมน พระเยซูเจ้าข้าลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้คอยตักเตือนสั่งสอนเรา พระองค์ ยอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเราและก็จะมา สั่งสอนเรา ในการอธิษฐาน มีปัญหาก็ปรึกษากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์จะทรงสอนให้แก่พวกเราทุกคนที่จะรู้จักและลึกถึงพระเยซูได้ทรงกล่าวไว้ ทุกคนจงเชื่อมั่นและ ทูลสิ่งใดที่ ไม่สามารถที่จะ นึกออกได้ว่าเราควรจะ ทูลขออะไรจากพระองค์ก็ขอให้ทุกคนได้ระลึกนึกถึงพระองค์และพยายามที่จะอธิษฐานภาษา พระวิญญาณ พูดภาษาแปลกๆซึ่งเราได้อธิษฐานกันแทบทุกวันนะคะก็ขอให้ทุกคนที่จะเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ที่จะทำตามคำสอนของพระองค์ตลอดไปเพื่อพระองค์จะได้ปกป้องคุ้มครองพวกเราและอธิษฐานแทนเราในเมื่อเราไม่รู้ว่าจะอธิษฐาน อย่างใดนะคะก็ขอขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกตักเตือนและคอยสั่งสอนลูกเสมอสิ่งใดที่ลูกทำไม่ถูกพระองค์ก็จะเตือนและสอนให้พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาขอพระองค์ได้ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้ทำผิดต่อพระองค์โดยที่ไม่รู้ขอให้พระองค์นั้นทรงสอนและที่จะอวยพระพรให้ทุกคนหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากอันตรายใดๆความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เป็นขอพระองค์ได้โปรดเมตตารักษาทุกคนให้หายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงอวยพระพรให้ลูกๆทุกคนมีทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็สำเร็จไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ลูกๆทุกคนขอฝากชีวิตไว้กับพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ